ว่าเฮ้ยเขาจะเอากูไปไหนวะ
เราต้องไปวัดดวงกันข้างหน้าถูกไหม
คือจะพากูไปไหนก็ไปแล้วเพราะเราเราขึ้นรถมาแล้วถูกไหม
มึงเกเรงั้นไม่ได้ตังค์มาอยู่กูดีกว่าเขาถามกล้ายิงคนไหมแล้วบอกผมมาอย่างนี้แล้วมันก็ต้องกล้าแล้วพี่ถ้าไม่
แต่ก่อนหน้านี้เรายังไม่เคยยิงใครเลยถูกไหมฮะ
ไม่เคยยิงใคร ไปนอนได้คืนนึงตื่นเช้ามาก็ปืนให้เราบอก
ปืนกระบอกแรกของเราคือขนาด
มันเป็นปืนของจังหวัดอุทัยเขาเรียกอีโบะอีโบะ
อ๋อเป็นไงฮะความรู้สึก
ลูกซองเบอร์สิบสอง ด้ามสิบเอ็ดหลังอ่อน
ครับ
แค่เราลองยิงยิงต้นไม้ยิงเลยดูนะ
ซึ่งบริเวณที่เราเขาให้เราไปอยู่นี่คือเป็นป่า
ก็อยู่ในป่าเป็นบ้าน
อ่าใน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 ที่ลับตาคน
มีรั้วมีอะไรนี่ก็ ครับยิงต้นไม้เรายังยังยังไม่เป็นยิงไม่เป็นนี่นะ
ยิงโดนไหมครั้งแรกยิงต้นไม้
มันก็ต้องโดนแล้วลูกซองมันกระจายเบอร์สิบสอง
อ๋อไม่โดนก็ไม่ได้นะเพราะลูกซองเออลูกมันกระจายนะอ่ะ
มึงเก็บไว้ใช้
อืม
ให้เราอีโบะติดตัวไปเลยแต่มันยังไม่ไม่มีให้ไปทำอะไรใครไม่มีก็อยู่เดือนกว่าสองเดือนก็อยู่กัน
อ่า อ่าในช่วงที่อยู่
เวลาไปไหนก็ติดตามเข้าไป
มีการซ้อมยิงซ้อมอะไรไหมฮะ
อ่าก็มีอยู่ก็ว่างๆกันยิงกันไปเรื่อย
ปืนคู่กายเรากระบอกแรกเนี่ยนะ
ครับ